สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kanyarat chookaew รหัสนักศึกษา 68200037 นะคะ วันนี้จะมาทำในข้อที่ 2 ค่ะ จากที่ได้ไปแปลโจทย์มาคร่าวๆนะคะ ก็คือว่าบุคคลบุคคลหนึ่งยกน้ำหนักขนาด 10 กิโลนะคะ อย่างช้าๆดังรูปนี้นะคะ โดยมีกลุ่มกล้ามเนื้อเป็นปัจจัยในการออกกำลังกายนะคะ 1 ก็คือหาขนาดของตัวแรงกล้ามเนื้อ F นะคะ 2 ก็คือ ขนาดของแรงปฏิกิริยาที่ข้อศอก E ณ ตำแหน่งแขนที่ปรากฏในรูปนะคะ ก็คือตรงนี้ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้มาว่าจุดยึดเกาะของกล้ามเนื้อที่อยู่ตำแหน่งตรงนี้นะคะ อยู่เหนือจุด E และตรงนี้นะคะ 50 มิลลิเมตรไปทางขวาของจุด E นะคะ โดยน้ำหนักของแขนส่วนปลายนะคะ ก็คือประมาณ 1.5 กิโลกรัมนะคะ โดยมีจุดศูนย์กลางมวลอยู่ที่จุด G นะคะ จากที่ได้ระบุข้อสันนิษฐานแบบคร่าวๆนะคะ เนื่องจากเป็นการเคลื่อนที่อย่างช้าๆ จึงสมมุติได้ว่าอยู่ในสภาวะของสมดุลสถิตนะคะ ก็คือไม่มีค่าความเร่งนะคะ เราก็เลยจะกำหนดให้ค่าความเร่งโน้มถ่วงนะคะ ก็คือ G เท่ากับ 9.8 นะคะ ทับ s กำลังสองนะคะ แล้วก็แรงกล้ามเนื้อ F กระทำต่อเส้นตรงระหว่างจุดเกาะยึดทั้งสองนะคะ ขั้นตอนที่ 1 นะคะ มาเขียนขั้นตอนที่ 1 กันก่อน เราจะคำนวณน้ำหนักกันก่อนนะคะ คำนวณขออภัยค่ะ เราจะมาคำนวณแรงจากน้ำหนักนะคะ ก็คือตัว W นะคะอันดับแรกนะคะก็คือแรงจากดัมเบลนะคะ จากโจทย์ตรงนี้นะคะ ให้มาว่าน้ำหนักของดัมเบลนะคะ เท่ากับ 10 กิโลนะคะ จะได้ว่าตัว ก็คือ W นะคะ หรือให้เป็นตัว D แทนเป็นตัว D ค่ะ ก็คือ W เท่ากับ 10 กิโลกรัมคูณกับความเร่งโน้มถ่วงนะคะ ก็คือเราจะใช้ตัวค่านี้นะคะ มาแทนในตรงนี้เลยค่ะ ก็จะได้ว่า 9.81 ตัวนี้จะได้เป็น 98.1 นิวตันนะคะ ต่อมานะคะ คำนวณแรงจากน้ำหนักแขนนะคะ เราจะให้เป็น WA นะคะ ก็คือ arm จะได้ว่า 1.5 กิโลคูณกับ เราจะใช้เป็นความเร่งโน้มถ่วงเหมือนเดิมนะคะ 8.1 m ทับ s กำลังสองเท่ากับ 14.715 นิวตันนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่2นะคะ เราจะมาหาตัวขั้นตอนหาแนวแรงของกล้ามเนื้อ F นะคะ F เราจะได้ว่าอันดับแรกก็คือระยะแนวตั้งนะคะ เรากำหนดระยะก่อนนะคะ ก็จะมีระยะแนวตั้ง ระยะแนวนอน แล้วก็ขนาดของมุมนะคะ ขนาดของแกนแนวตั้งก่อนนะคะ ก็คือว่าจากโจทย์นะคะ โจทย์ให้ว่าขึ้นไปจากตรงนี้นะคะ เป็น 200 มิลลิเมตรนะคะ เราก็จะเขียนตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่าแกนของเดลต้า y เท่ากับ 200 มิลลิเมตร ส่วนของเดลต้าแกน x ในแนวนอนนะคะ จะได้ในแนวนอนนะคะ ตรงนี้ก็คือ 50 นะคะ 50 มิลลิเมตร เราจะมาทำการแตกแรงกันตรงนี้นะคะ ก็คือว่าแรงของแกน y ก็จะพุ่งขึ้น ตรงนี้ก็จะเป็น EY ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น EX นะคะ ต่อมาเราจะหาขนาดของมุมนะคะ เราก็จะวาดรูป มันจะได้เป็นว่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีปากกานะคะ เป็นสี แดงแล้วกัน เราก็จะวาดล่างก่อนนะคะ ทำไปฝั่งนี้เป็นมุม อันนี้ก็คือเป็นมุมสามเหลี่ยมนะคะ เพราะเวลาแบบยกขึ้นยกลงมันจะกลายเป็นมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ ต่อมา สิ่งตรงนี้ก็คือตัวมุมนะคะ ก็คือตัว แกนนี้มันจะได้ขึ้นมาเป็นประมาณนี้นะคะ นี่ก็มุมที่เราต้องหานะคะ ตัวนี้คือมุมที่เรา ต้องการจะหานะคะ จะได้ว่าเราเอาตัว แทนนะคะ เท่ากับอันนี้เราจะใช้สูตรเลยนะคะ ในการหามุม เท่ากับแทน แล้วก็200ครับ นี่200อันนี้ก็จะเป็น หาแกน x ไอแกน y ตั้งก่อนนะคะ หารด้วยแกน x นะคะ จะได้ประมาณมุมประมาณ 75.6 96 นะคะ องศา ต่อมาเราจะทำขั้นตอนที่ 3 กันนะคะ ก็คือหา แรง กล้ามเนื้อ F โดย ใช้ สมดุล โมเมนต์นะคะ ขออภัยเขียนผิด โมเมนต์ รอบจุด E ค่ะ จะได้ว่า ของ ME เท่ากับ 0 นะคะ จากนั้นเราก็เอาตัวมุมมาใส่เลยนะคะ จากตรงนี้นะคะเราจะทราบได้ว่า ค่าของตรงนี้นะคะ มันเข้าใกล้มุมก็คือตัว F sin นะคะ เราก็จะคำนวณได้ว่า F sin อันนี้ก็คือ 75.96 ที่เราเพิ่งหากันมาเมื่อกี้นะคะ คูณด้วย เดลต้า x นะคะ 50 แล้วก็ลบด้วย แรงของน้ำหนักแขนนะคะ 14.715 แล้วก็คูณด้วยระยะของตัว G บวกกับตัว E นะคะ ก็คือระยะจากจุดนี้นะคะ บวกกับตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นตรงนี้นะคะ จะได้เป็น 150 นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ มาจากที่เราหากันไว้ตรงนี้นะ โอเค หลังจากนั้นก็ใส่วงเล็บนะคะ แล้วก็ลบด้วยน้ำหนักจากดัมเบลนะคะ แรงจากดัมเบลนะคะ ก็คือ 98.1 คูณกับ 350 นะคะ ก็คือระยะจุด E ถึงตัวดัมเบลนะคะ ก็คือตรงนี้ จะเท่ากับ 0 นะคะ หลังจากนั้นก็ย้ายข้างค่ะ ย้ายข้างเพื่อหา F นะคะ ก็จะได้ว่า ไซน์ตรงนี้นะคะ ไซน์ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นตัว 0.97 นะคะ คูณ 50 นะคะ แล้วก็เท่ากับตรงนี้คูณกันแล้วนะคะ คูณกันเมื่อกี้ที่คูณไปก็จะได้เป็น 2 2 2007.25 บวกกับ 34,335 นะคะ จะได้ว่าตัวนี้ก็คือ 48.5 F เท่ากับ 36,542.25 นะคะ F จะเท่ากับ อันนี้ฝั่งนี้นะคะ ย้ายข้างมาคูณนะคะ แล้วก็จะได้ว่าตรงนี้จะเป็นประมาณค่านะคะ F เท่ากับ 753.45 นิวตันนะคะ เราได้ขั้นตอนนี้แล้วนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่ 4 ของเรานะคะ ก็คือหาแรงปฏิกิริยานะคะ ที่ข้อศอก E นะคะ ก็จะเป็น ซิกมา F เท่ากับ 0 นะคะ ตรงนี้เราทราบมุมแล้วนะคะว่ามุมของเราก็คือตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาแทนค่าในแกน x กันก่อนนะคะ ก็คือแกน x เนี่ยมันจะเป็นกลายเป็น cos นะคะ เท่ากับ E x ลบ F cos นะคะ เพราะว่าอยู่ไกลจากมุมนะคะ ก็ใส่มุมที่เราหาไปเลยค่ะ 75.960 เท่ากับ 0 นะคะ เราก็จะได้ว่า F E เท่ากับ อันนี้ก็คือค่าคำตอบที่เราเพิ่งหากันไปเมื่อกี้นะคะ คูณกับ ตัว cos นะคะ ก็จะได้ว่า cos ของเราเมื่อกี้ จากตรงนี้นะคะ ที่เราได้มาก็จะได้ประมาณ 0.242 เท่ากับ 82.3 นิวตันนะคะ ต่อมาเราจะมาหาในแกน y นะคะ ก็จะเท่ากับ E y บวก F sin 75.96 ลบด้วย W ก็คือลบด้วยแขน ลบด้วยน้ำหนักของ ลบด้วยแรงของแขนนะคะ แล้วก็ลบด้วยแรงของดัมเบลนะคะ เท่ากับ 0เพื่อความแน่ชัดนะคะ ตรงนี้เราจะเขียนว่าจะเป็น F cos แทนนะคะ เราได้สมการนี้มาแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ แทนค่าลงไปเลยค่ะ ก็จะได้ว่า F y บวก 7 4 5 คูณกับ 0.97 ลบกับ 14.715 ลบ 98.1 เท่ากับ 0 นะคะ ก็คือเอาค่าน้ำหนักที่เราหาได้มาแทนเลยนะคะ ต่อมาก็คือ f y บวก 730.85 ลบ 12 ลบ102 112.815 เท่ากับ 0 นะคะ จะได้ว่า f y ของเราจะประมาณลบ6จุด เอ้ย618 นิวตันนะคะ เป็นติดลบนะคะ จะกลายเป็นว่าเป็นทิศลงนะคะ ต่อมาเราจะมาหา ขนาด ของ แรง รวม E นะคะ ก็จากสูตรนะคะก็คือว่า E ก็จะเป็นรากนะคะ ส่วนอันนี้ x กำลังสองบวก y กำลังสองนะคะ จะเท่ากับ เราจะเอาค่าทั้งหมดมาแทนในนี้นะคะ ก็คือว่าจะได้ 182.3 กำลังสองบวกกับลบ618กำลังสองนะคะ จะได้ประมาณค่าเท่ากับ 64 เอ้ย 644.3 นิวตันนะคะ อันนี้ก็คือค่าคำตอบของเราค่ะ ก็ในโจทย์นี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะ